มาทำความรู้จักกับนันทนาการกันค่ะ ลักษณะของนันทนาการอย่างแรกก็คือเป็นกิจกรรมค่ะ อาจจะเป็นกิจกรรมที่เราเป็นคนกระทำหรือเป็นกิจกรรมที่เราถูกกระทำค่ะ ยกตัวอย่างกิจกรรมนันทนาการก็อย่างเช่น พวกเกมกีฬาต่างๆนะคะ งานหัตถกรรมค่ะ การอ่านหนังสือฟังเพลง การเต้นรำนะคะ ก็ถือเป็นกิจกรรมนันทนาการเหมือนกันทั้งหมดค่ะ กิจกรรมนันทนาการค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่สามารถกระทำได้ทุกช่วงวัยค่ะ ไม่ได้กำหนดเลยนะคะ ว่าจะต้องเป็นวัยไหน สามารถทำได้ตั้งแต่วัยเด็กนะคะ จนกระทั่งผู้สูงอายุรวมไปถึงคนที่มีลักษณะพิเศษอย่างผู้พิการด้วยค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการค่ะ จะเป็นในแบบการสมัครใจค่ะ จะไม่ถูกบังคับ หรือว่ากะเกณฑ์ให้เข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนะคะ จะเต็มไปด้วยความสมัครใจหรือความสนใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการเองค่ะ รูปแบบของกิจกรรมนันทนาการนะคะ ไม่มีการกำหนดเวลาหรือสถานที่ค่ะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ และก็ลักษณะของกิจกรรมนันทนาการนั้นๆค่ะ ฟังดูเหมือนว่ากิจกรรมนันทนาการจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่อาจจะไม่ค่อยมีสาระนะคะ แต่จริงๆแล้วลักษณะของกิจกรรมนันทนาการค่ะ จะต้องมีความจริงจัง และก็มีจุดมุ่งหมายเฉพาะนะคะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น หรือว่าพัฒนาทักษะของบุคคลให้ดีขึ้น นอกจากนี้นะคะ นันทนาการยังช่วยในการบำบัดต่างๆด้วยค่ะนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการบำบัดคนไข้ค่ะ เราจะเห็นว่าอาจจะมีการจัดดนตรีนะคะ หรือว่าการร้องเพลงให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลได้ฟัง กิจกรรมนันทนาการจะเป็นกิจกรรมที่สามารถยืดหยุ่นได้ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่เวลาอุปกรณ์ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ กิจกรรมนันทนาการจะต้องเป็นกิจกรรมที่พึงประสงค์ของสังคมค่ะ คือไม่ขัดแย้งต่อวัฒนธรรมนะคะ ศาสนาหรือว่ากฎหมายค่ะ